เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับผม BewzXD นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map Anime Champion Simulator นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนในการทำ quest เก็บกล่องนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะบอกว่ากล่องแต่ละจุดอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลย โอเคนะครับสำหรับขั้นตอนแรกในการที่เราจะได้ quest เนี่ยเราต้องมารับกับตัวนี้นะครับผมที่ชื่อว่าเอ่อ Treasure Hunter นะอ่า อ่าแล้วก็กดคุยกด confirm อะไรไปให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่เรากดรับ quest เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะให้เราไปตามหากล่องทั้งหมดสี่กล่องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ากล่องเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะครับผม โอเคเดี๋ยวเริ่มที่จุดที่หนึ่งกันเลยนะครับ อ่า อย่างแรกเลยคือผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมี jetpack ไว้นะหลังจากที่เรามี jetpack แล้วนะครับ จุดแรกนะครับจะเป็นจุดที่ต้นไม้นะครับผม อ่า เอาแบบว่าใกล้ที่สุดก่อนนะ คือถ้าเราหันหลังมาเนี่ยก็จะเจอต้นใหญ่ๆตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า ไม่งงนะ อ่าลอยขึ้นมาปุ๊บแล้วก็หันมาทางนี้นะครับ อ่า ก็จะเจอต้นไม้ใหญ่ๆนี้นะครับ แล้วก็ลอยขึ้นไปเลย อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้คือจุดแรกนะครับผม ก็บอกเลยว่าง่ายมาก โอเคนะครับสำหรับจุดที่สองนะครับ ผมก็จะเริ่มต้นที่ตรงนี้นะ อ่า จุดที่สองนะครับ แล้วก็มาที่ตรงแม่น้ำนะครับผม อ่า แม่น้ำตรงนี้นะ อ่า จากนั้นให้เราไปทางขวานะครับผม อ่า เราก็ใช้ jetpack บินไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว อ่า มาทางขวาจะเห็นได้ว่ามันจะมีพื้นที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีบอสเนโกะฝั่งตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยหันซ้ายมาตรงนี้นะครับผม อ่า มันจะมีหลืบเล็กๆตรงนี้นะ เป็นช่องเล็กตรงนี้นะ กล่องก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ มาดูจุดที่สามกันต่อเลยนะครับผม ซึ่งจุดที่สามเนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาที่เออตรงรังมดตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่า รังมดได้อย่างนี้เลยนะครับผม อ่า อันนี้น่าจะเป็นที่สังเกตได้ง่ายอยู่แล้ว ไม่น่ายากนะครับ ให้เรามาที่รังมดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปที่ข้างหลังนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะมีแท่นๆอะไรอย่างนี้นะ อ่า ยื่นออกมา อ่า ซึ่งเอ่อกล่องที่สามเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า อยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กล่องที่สี่เนี่ยถามว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งกล่องที่สี่เนี่ยเราจำเป็นต้องทำ quest ทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะครับผม ถ้าใครทำ quest เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีเอ่อ dimension มาตรงนี้นะ เอาไว้เป็นที่ teleport นะครับ อ่า เข้ามาตรงนี้ปุ๊บ อ่า ให้เข้าไปที่สีน้ำเงินนะครับ อ่า ขอย้ำนะครับว่าต้องทำ quest ก่อนนะ ถ้าไม่ทำ quest เนี่ยก็จะไม่ได้นะครับ อ่า พอเรามาที่สีน้ำเงินตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมีเอ่อปราสาทอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่า ให้เราเนี่ยมาที่ตรงกำแพงข้างหลังครับ ก็หลังจากที่เรามาตรงกำแพงข้างหลังนี้นะครับ ให้เราเนี่ยหันด้านซ้ายไปนะครับ แล้วเราก็ตรงไปเลยนะครับ ซึ่งกล่องสุดท้ายเนี่ยก็จะอยู่ข้างในนี้นั่นเองนะครับผม อ่า ให้เดินเข้าไปเลยนะ ปึ๊บ เห็นปะอ่า ตรงนี้ก็จะมีรูปภาพอะไรอยู่นะ ซึ่งกล่องก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม บอกเลยว่าขั้นตอนหากล่องเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ